อันนี้ใครไปทำข่าวอีกที่หนึ่งอ่ะมีคนไปทำข่าวปะเนี่ย
ตั กมาตักมา
อยู่ตักไปจริงหรือเปล่า
เอ้า
ทำไมอ่ะ
เขาหลอกเธอ
วันเสาร์เหงาจังเหรอ เราต้องทำไงอ่ะ
เราต้องเดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวฉันกดไปหาตักก่อนตัก
ไม่เห็นเก็บไมค์มา10 นาทีแล้วเนี่ยยังเก็บไมค์ไม่เสร็จอีกเหรอ
เป็นคนชอบรูดทำไมหรอ
โอเค รูดอยู่นั่นแหละรูดแล้วคลายออกรูดแล้วคลายออกก็งงอยู่เออ
ก็รูดไงก็ชอบรูดแต่ไม่ชอบรูดหรออุ้ยอะไรก็ไม่รู้
ชอบรูดนานๆเหรอ
ยูโร ชวนคุยอะไรก็ไม่รู้เธอสัมภาษณ์ตลกตลกนะแล้วเธอขิงคุณเข้มกับคุณมุกมาด้วยนะเข้าใจไหม
ได้
เดี๋ยวฉันจะให้เข้มมุกขิงเธอเหมือนกันเอา
โอเค
ตังไปไว้ไหนหมดเนี่ยออกงานเยอะขนาดเนี้ย
ออกงานอะไรเนี่ย2 เดือนแล้วเพิ่งออกงานวันนี้วันแรก
ตื่นเต้นนั่นเนี่ยดิว
ตื่นเต้นมากเลยร้องเพลงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ย เธอร้องเพลงอะไร list เพลงใหม่หรือเปล่า
ลิเพลงยะถาวารีวหาปุราปริปุ
เธอใส่ทำนองท่าทองซาวสิ
โอเคเดี๋ยวลองดู
บทสวดเมื่อกี้
ในหัวมีแต่บทสวดมนต์เนี่ย ตื่นเต้น
สาร
ตื่นเต้นกับการร้องเพลง
หรอ นี่ถ่าย moment มาด้วยนะพี่ก็เห็นลุคไงอ่ะ
ฮะ
พี่ก็เห็น
พิงพลอยเขาใส่ยังไงมาวะ
ลุคนี้ อ้าวแล้วเธอไม่
เชื่อไหมว่าพิงพลอยเขาใส่เต็มอยู่แล้ว
นัดกัน หรอ
ใช่ผมถึงต้องอย่างนี้ไงไม่งั้นผมตาย
อุ้ยอย่าเพิ่ง นะเสื้อโทษนะเสื้อข้างในตอแหลมากไหนดูทีดูเสื้อข้างในดิ
ซีทูนะ
โอ้โห ใครเลือกชุดให้เนี่ยเลือกเองเนี่ย
ทำไม
สวย ดี
เดี๋ยวเธอก็เอฟใส่เหมือนเดิมเนี่ยเดี๋ยวเธอเสื้อข้างในอ่ะ
เอามาให้ใส่หน่อยสิอยากใส่บ้าง
ยากนะฉันยังใส่ไม่รอดเลยฉันต้องปิดไว้อะ
ไม่ชอบ
มันทะลุจริง มันทะลุจริงจังมากเธอ
ที่อยู่ตลก ทำไมนะ
มันทะลุจริงจังมาก
หรอ ไม่เชื่อ นั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ยอันนี้ไปที่ไหนเนี่ย
อิมพีเรียลสำโรงอิมพีเรียมอิมพีเรียล
อ๋อ อิมพีเรีย
เออสำโรงนั่นแหละ
ลกี่โมง
บ่าย 3เท่ากันเลย
เอาเหรองานเวลาเดียวกันเลยเหรอ
เวลาเดียวกันเลย
ใช่
ตาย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  โอ้โหคุณตั้มเขาเลิศหนอ จัดแจงแบบว่าลูกชายลูกสาวโอ้ยเวลาเดียวกันหมดเลยดูดิโอ้
เวลา
โหแล้วชุด
อ่ะเจอกันตอนเย็นๆนะ
ว่ากันแม่ว่ากัน
ประกันว่าการสวัสดี
ที่ ได้ โจบดีกับ ปิดแง่แม่